สวัสดี เอฟ ซี ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่มหาเฮง พาม่วนเนาะเอามื้อนี้เดินทางมาตามต่อแนวทาง ให้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ กลับมารับชมรับฟังปู่วัดป่าอุดรครับผมเนาะ สำหรับงวดประจำวันที่ สิบหกพฤษภาคมเด้อพี่น้อง ปู่ได้มาแล้วแต่ว่าสิเป็นตัวใด เข้าไปกราบนมัสการนำกันครับ
ให้เขียนลงเด้ออ่าฝันเห็นอ่ามื้อนั้น อยู่หน้าโบสถ์นี่ล่ะเพราะว่า
ครับผม
เป็นพระผู้ใหญ่เพิ่นมา มาถามว่าเอาผู้ใดสิบวชเพิ่นถามมาหาคนบวชนะ
ถามหาคนบวช
ครับผม
เออมาหาคนบวช เอาจักแล้วล่ะบ่รู้แล้วว่าผู้ใดสิบวชนำมีผู้บวชบ่ซั่นดอก
อืม
บ่ทันได้พอ สองสาม มื้ออันนี้เรื่องจริงเด้บัดนี้
เฮ้อ
เจ้าเพิ่นขนของมาว่าสิมาบวชบัดนี้
โอ
อันนี้
เออข้นของมาฝากไว้เนี่ย
โอ้
นี่ล่ะก็
โอ้
ฝันก่อนเพิ่นฝันก่อนเพิ่นสิมา
เลยว่า ฝันก่อน
อืม
อ่ะ
โอ้ฝันก่อน
ว่าผู้ใดสิมาบวชที่สิบ่ได้ยินข่าวที่ปู่
เออ เออเพิ่นจังไดยังนิมิตฝันขึ้นนั่นต้องแต่แต่แต่มือต้องหวดบ่แม่นดอกมือรุ่นมาอีกฝันเลยนะ
ผมว่าแม่นตองบวชบ่เมื่อกี้นี่ อ่า แม่น
ครับผม
ก็เลยฝันว่าเพิ่นมาถามหาผู้ใดสิมาบวชว่าซั่นว่า
อืม
เอาบ่รู้แล้วบ่ในที่คุณนี่เป็นฝันนะ
อืม ครับผม
บัดนี้บัดเรื่องจริงเมื่อวานเมื่อก่อนนี่มัน
ผลมา
เขาเจ้าเพิ่นมาเอาของมาฝากว่าสิเอากองบวชมาไว้ว่าสิมาบวชว่าซั่นเอ้า เอ้า
อืม
โอ้
เขาเลยว่าเอ๊ะมันบ่เกี่ยวเลขอยู่บ่ซั่นดอก
อ้าว มันจะแม่นปานตายเห็นเถอะเจ้
เออก็จังว่านั่นล่ะนี่ล่ะก็เลยว่าเอ้าก็เลย
โอ้
อ่าไปถามมึงอายุเพิ่น
ผู้บวช
เออบ่ถามผู้อ่าพระครูเพิ่นแหน่ถามผู้ครูนะด้วยด้วยมากผู้เจ้าคันเพิ่นเห็นพระเห็นเจ้าเห็น
ผู้ อ่าที่
โลโบสถ์โลสิมมันจะแม่นนะ
ครับผม
เพิ่นมาถามอยู่หน้าโบสถ์นี่นะ
โอ้คนมาถามงานมาถามปู่
เออเพิ่นมาถามหาว่าผู้ใดสิมาบวชว่าซั่น
อื
อืม
ม
ในนิมิตฝันนั่นน่ะ
ครับผม
แต่ว่าบัดนี้มื้อรุ่นมามื้อรุ่นมื้อรุ่นมาบัด สองมื้อข้ามสองมื้อมามื้อที่สอง
อืม
เขาเจ้าเพิ่นมาขนกองบวชมาไว้นี่ว่าสิมาบวช
อื
เนี่ยคนมาไว้เนี่ยเอาไว้แต่เขาเขาเอาฝากไว้แน่นะ
ม เอาฝันเป็นจริง
มันบ่ทันได้มือนะ
ฝันเป็นจริงก็นี่
อืม
เออก็เลยว่าไปถามอายุเพิ่นมันก็บ่เป็นตัวเลขก็เลยไปถาม
อ่า
อายุเพิ่น ไอ้ อันปู่น่ะเจ้าวาดน่ะโทรไปถามเพิ่นมึงดูว่าซั่นเพิ่นเป็นอยู่เพิ่นวัดป่าเพิ่นน่ะ
ครับ ครับผม โอ
ค่ะ
อายุเพิ่นเท่าใดวะนั่น
้
อายุเพิ่น อ่า สี่สิบแปดปี
อืมสี่
เอาอายุเพิ่นล่ะเนาะ มันมันเพราะว่าเพิ่นเห็นฝันเห็นเพิ่นน่ะนะ
ครับผม
อืมเอาสี่สิบแปดปี
โอ
อืม้
เดี๋ยวเขียนลงทั้งไตก็ได้เพราะว่าอาจจะมีเลขสามตัวอยู่ เพราะว่าสามตัวกับฝันบัดนี้ฝันอีกรอบสองนี่บัดนี้มันขึ้นบ้าน้นี่
ฮะ โอ โอ้เราแรกฝันเกี่ยวก็เลยตีเป็นอายุอ่า
เออเลยเลยบอกจักจักสิแก้ว่าจังไหนนะเฮาก็เลยว่า
ปู่เพิ่น อ่า
เอ๊ะกับ
ฝันเห็นเพิ่น
เห็นพระนี่เพิ่นพระผู้ใหญ่ก็ต้องเอาอายุเพิ่นเนาะ
ครับ อ่าอ่า
ก็เลยว่าเอาอายุเพิ่นถ่ายเลยถามว่าเพิ่นอายุสี่สิบแปดปี
ครับผม
อืม
แต่ว่าพรรษาเพิ่นเดียวอยู่บ่
ก็นี่ก็
ได้กัน
อืมเพิ่นพิจารณาเอาล่ะปู่เอฟซีพิจารณาเอา
ก็พิจารณาเอาแล้วปู
แต่ขันพรรษาเพิ่นนี่เพราะ
เออ
เท่าไหร่ล่ะปู่
ว่าขันเพิ่นสี่สิบแปดปี เพิ่นบวชเพิ่นเพิ่นคือเพิ่นบวชแต่นี่แล้วเพิ่นมาอ่า เขาอุโบสถนี่คืออ่ามาบวชนี่ ไล่จาก ยี่สิบปีมามันก็เป็นจักปีแล้วบัดนี้
อืม
อืม
เป็นจักปี
โอ้แต่เรื่องปูบานนี่
อืม
เอาสมมติว่ายี่สิบยี่สิบเพิ่นก็สามสิบก็ได้สิบปีแล้วแม่นบ่ล่ะ
อ่า สี่สิบแปด
สามสิบสี่สิบเพิ่นก็ได้ยี่สิบ
ยี่สิบแปดยี่สิบแปดปู่
อ่า
ฮะ
ก็สั่นไปยี่สิบแปดเท่านั้นแล้ว
มันก็ลงสี่สิบแปดที่เราเนาะสี่สิบแปดพรรษาเราเนาะเนาะอ้วนยี่
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดเนาะ
ครับผม
กับปู่ว่าเพิ่นยี่สิบเนาะ
สองแปดเนาะแม่นแม่น
อ่า ถ้ายี่สิบแปดพรรษาแล้วครับว่าครับผม
ยี่สิบแปดเนาะ คันเอาพรรษาเพิ่นแม่นบ่
ครับผม
แต่ว่าก็เลยเอาแต่อายุเพิ่นนี่ล่ะซั่นดอก
โอ้โอ้โอ้
เนาะ
เอา
เอาแต่อายุเพิ่นนี่ล่ะบัดนี้เลยฝันอีกมื้อรุ่นมาแต่ในบัดนี้
อืม
ครับผม
มื้อรุ่นมาบัดนี้ไปฝันเห็นอ่าวัดอยู่บ้านอีกบัดนี้เนี่ย
อืม
แต่มีแต่มีฝันดีๆเด้แบบนี่อันนี้ฝันเห็นอยู่นี่บัดฝันเห็นพระครู
อื ม ครับ
วัดไปฝันเห็นอยู่บ้านนี่ฝันเห็นฝันเห็นอยู่ในวัดนั่นล่ะแล้วก็เลาะข้างโบสถ์นั่นล่ะแต่ว่า แต่ว่าฝันเห็นหม่องนี้นี่เคยแตกสามตัวพร้อม
อ่า
แต่ว่าฝันจะบ่เป็นตัวแต่ว่างวดนั้นนี่ฝันเห็นว่าเจ้า หลวงตู่นี่ลงอาบน้ำอยู่ในสาวัด แล้วเจ้าของยินเรื่องโคกก็เลยตีเจ้าของเป็นหาเพิ่นอาบน้ำอยู่วัดที่เพิ่นเป็นเก้าน้ำก็เป็นหนึ่งเห็นมาออกมานั่นหาหนึ่งเก้ามองนี่เลยฝันเห็นอยู่มองนี้มองที่ที่บอกสู่ฟังอยู่เนี่ย
อื ม อ่า
บัดนี้เป็นจังซี่บัดนี้ ฝันเห็นมองนี้บัดนี้ มองเก้านี่ละเพราะว่ามองนี้เพิ่นมาให้ตรงหัวตรงว่า
ครับผม
มองนี้เพิ่นมาให้สิมนี่เพิ่นมาให้นะ
อ่ะ
บัดนี้ เห็นหลานสาววะนี่
หลานสาว
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับ คลิปคลิปที่นั่นบ่หรือคลิปสั่นบ่
ครับ
ได้ไปเลยปู่
ที่ได้ที่ได้นั่นเบิดหน้าที่ที่ไว้บ่
ไปเลยครับปู่
ครับผมบอกไปเลย
เราได้อยู่เนาะ
ครับ
ก็เลยขี่รถเดี๋ยวเห็นทั้งหลังทั้งเขาเอ้า อีนี่มันเอาผัวไม่เหรอบ่อ้อซะเนี่ยบัดนี้
อืม
อ่าหลานสาว
เออหลานสาวเอาบักนี่มันบ่มีผู้เอาจักเทียนะมันก็ไปเอาซะนี่บัดนี้นั่งซ้อนท้ายกันมอเตอร์ไซค์กันไปนะ
โอ
แล้วก็อยู่ห้มองหันพร้อมนะ ที่แต่ว่าเดี๋ยวเห็นเขานี่คือเห็นฝันขึ้นปั๊บก็เห็นเขาอยู่หันเลยนะเห็นมองหันเลยนะ
อ่า คือเห็นภาพเห็นเห็นนั่นเลย
เออมองภาพอยู่หันเลย มองสาข้างวัดเลยนะ
ครับผม
บัดนี้ก็เลยโทรไปถามเขา
อ่า
อ่า โทรไปถามเขาว่า ถ้ารถเวียนนั่นทะเบียนรถมึงเท่าไหร่ซั่นดอกก็
อ่า
ทะเบียนรถเขาที่
เลยโทรไปถามเขาเออขั้นขี่นั่นน่ะ
ขั้นชี้ล่ะ อื
แต่ว่ากันแม่นถามโทรไปประติดก็สิว่าก็ต้องเอาซี่หาอย่าซี่อยู่แล้วนะ
ม เออผู้หญิงกับผู้ชาย
เออผู้หญิงก็บ่ใช่เนาะ
เออ
ทะเบียนรถมึงขี่ไป มันนั่น เท่าไหร่ท่านดอกอัน
อืม
เราบอกฝันเกี่ยวมึงไหมว่าท่านมันก็เลยบอกมาทะเบียนรถนี่
อ่า
อ่าทะเบียนรถมัน เจ็ดสี่ ห้าหก
อื
อ้าว
ม
มาจิตตรงกันครับสี่ห้าเห็นไหมก็เลยก็เลยเขียนเอาแจ้งสี่เด้อ
อืม เออ หืม
เออเอาเจ็ดลงน้ำไม่ตีเอาเจ็ดก็ได้เอาแต่ว่าที่ที่ตัดว่าที่ตัดเอาสามตัวไทยนะ
เอา
อ่า
บ่เพียงครับผม
สี่ ห้าหกนี่นะ
เจ็ดสี่ห้าหก
อืม
อ่า
นี่แหละ
อืม
โอ้ ก็เลยเป็นที่ไปที่มา
อืมแมนอันนี้อันเก่าเนาะอันนี้อันเก่าออกนี่แหละ
ครับผม
ที่ไปที่มาแต่ว่ามันมามีสองคัน
อืม หืม
มันมามีสองคันแต่ว่าก็บ่รู้มึงขี่คันไหนเนาะบัดเนาะพวกบ่รู้เด้บัดนี้เนาะ
อ่า
แต่ว่ารถรถอยู่เฮียนมีสองคันว่าซั่นแต่ว่าคันที่สองก็
เอามอเตอร์ไซค์
หกห้าหก
หก
หกห้าหก
ห้าหก
เออมันก็รถตัวเดียวกันอยู่นี่แม่มัน
เอา
อ่าถึงมันบอกว่านั่น
โอ้ยกันแม่นหวดก้อนนี่เนาะ
โอ
เอากันแม่นหวดก้อนนี่แม่กันแม่นฝันแต่หวดก้อน
้ เอา
มาว่าดูเดี๋ยวปูยังมาไหม
นี่ซั่นดอก มันสิเต็มๆเลยนั่นน่ะ
ก็ ก็หกห้าหก
นี่นี่นี่เขียนไว้อยู่นี่เออ
อืม
หกห้าหก อืม
อ่าทะเบียนมอไซค์
อืมทะเบียนมอเตอร์ไซค์
อ่าแล้วพี่น้องก็
มันมีสองคันนะนะจะมันขี่คันไหนก็บ่รู้กัน
ครับผม แต่ว่าสองขั้น
เขียนสองใบเขียนให้ปูน้ำใบหนึ่ง
ที่แน่ๆกับโลกไทยเนี่ยตัวเดียวกันเลย
เราลองได้เราเลขตัวเดียวกันเนี่ยเออไว้ก็สั่งว่าแม่นหวดก้อนนี่เนาะกูคือถือเอาแต่หกสี่แต่สะดอกเออ
ครับผม เอา <laughs> เออ ว่าตัวเก่าบ่เตี้ย
เออจังนี้มันตัวเก่าอีกบ่มันสิแม่นอยู่บ่ซั่นดอกอันนี้ล่ะก็ว่านี่นะ
เออโอ้เอาไก่พิจารณาเอา
อันจังแม่นหวดก้อนนี่มันสิบ่อัน
ว่า
หยาเลย
ปานตบยุ่งมันบ่ซั่นดอก
หยาเลยเนาะปูเนาะ
เออนั่นแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้ทะเบียนรถเดี๋ยวนี้เนาะคือกันครับ
เออ
อ่า เอากับบ่แน่บ่รอดแล้วพี่น้องเนาะ
อืม
อืม
ก็ห้าหกหกห้านี่ลงค่ายเลยเนาะหรือว่าสิขึ้นบนซะสามตัวซะ
อืม
มันออกร่างไปแล้วว่าคั่น
อืม
ไม่บ่แน่เลย
อืมก็สิขึ้นบนก็มาให้ว่า
ครับผม
มันมันเป็นรถสองคัน
ครับผม
ถามมันมาเอ้า รถสองคันมันมึงขี่คันไหนเหรอเนาะบัดนี้ซั่นดอกบ่รู้เห็นแต่นางทานใส่กันมันไกลเติบนะ
เออ ครับผม
ก็บ่ได้เห็นทะเบียนมันดอกแต่ว่า
อืม
ว่า
คิดว่าคิดว่านี่คือคันเห็นเขาเขานี่คันแม่นมันบ่บ่รู้ทะเบียนก็ต้องหาซี่ซี่หาอยู่แล้วนะ
อ่าผู้หญิงกับผู้ชาย
เออผู้หญิงกับผู้ชายบัดนี้
สอดท้ายกัน
มันเป็นทะเบียนมันประมาณ ตัวนี้เลยบัดนี้สี่ห้าหกบัดนี้เอ้า
ครับผม
มันคือมาเข้ากันคักแน่แท้ซั่นนี่บัดนี้ก็เลย
อืม
มันสิออกเลี้ยงคักแน่แท้ซั่นดอก
โอ้มันเรียก
โอ
อืมมั้นสี่ห้าหกเจ็ดไหมนะ
ครับผม <laughs> อ่า
ป้าตัว มันก็สิมาคักแท้ซั่นนี่เดี๋ยวนี้ สเตทคักแท้ซั่นนี่เดี๋ยวนี้
เออ ครับผม
เออ
เอากับว่า
มีขั้นหนึ่งมันมีสองขั้นมาสั่นมีขั้นหน่อยกับขั้นใหญ่มาสั่นมอไซค์มัน
ครับผม อ่า
อยู่เฮียน แต่ว่ายักษ์นี่มันขั้นไหนเด้อ
แต่ว่าทะเบียนเลขเลขท้ายมันตรงกันตอนนั้นครับปู
เออเลขท้ายมันตรงกันน่ะห้าหกหกห้าแม่นบ่ล่ะ
อ่า ครับผม
เลขท้ายมันตรงกันแต่ตัวนี้มันเป็นหกตัวนี้เป็นสี่เนาะ
ก็กลับให้ไปเรื่อย ครับ
นี่ล่ะมันมีสองขั้น
ก็จะมี
ก็เลยว่าเอ้าสองขั้นก็เขียนลงสองขั้นแล้วเนาะมันก็บ่หลายตัวดอกแม่นบ่
ครับผม ครับ
อืม นี่ล่ะ มีสองคัน
กับพิจารณาไปกันได้เพียงเด้อที่แน่ๆก็ห้าหก
อืม
เนาะห้าสี่
อืม
เนี่ยที่ที่ที่จับออกมาได้พี่น้อง
อัน อันอันยังบ่แล้วเด้คันในฝันมันคือยังฝันดูแต่เด้
เออ
ในฝันก็เลย
ที่ฝันลำเลียงไล่เหรอเจ๊
ฝันหวดบ่ได้ฝันมันคือบ่ฝันซั่นนี่บัดนี้
เออโอ
ลัก้ษณะแบบนี้มันคือจังสิมาให้ หลายคนเสียเนาะแล้วนี้นะแล้วก็มีแต่หม่องศักดิ์สิทธิ์พร้อมที่มาให้ปู่แล้วก็แม่นยำพร้อมเด้
โอ้มอง
อืม
บัดนี้วันต่อไป
นี้ก็ก็ได้สามตัวภาพฝันเกี่ยวกับมองนี้
เออ แม่น
อืม
บัดนี้เมื่อคืนนี่บัดนี้
เมื่อคืนนี่
เฮ้อ
เมื่อคืนนี่อีกบัด
ล่าสุดพี่น้อง
จักที่ไปแก้วเขาอยู่ไสบัดนี้ขับรถ
เออ
อ่ารถเป็นรถไฟฟ้าน่ะแหมก็จะว่าเขาเจ้าขับรถเจ้าของนั่งไปนำ
ครับ
นั่งไปนำจักไปเอาเขาทั้งไหนบุ
อืม
เอาเขาก็ให้ว่า
อืม
เขาเจ้าเลยว่าเมียขับว่าซั่น ก็เลยมาสิขับซอยซั่นเนาะขับซอยไปขับเบิ่งเป็นรถไฟฟ้าอะไรเด้ขับรถไฟฟ้าบ่ทันฮอดบ้านเนาะขับเบิ่งรอบเบิ่งฮอดประมาณครึ่งทางนี่ล่ะ
ครับผม
ไปไปไปแพร่เขาไปหาเขานี่ล่ะ
อ
บัดืนี้
ม
บัดมาฮอดบ้านแล้วแต่ว่าบัดนี้ไปนิมิตมองที่มองนี้มองที่เคย มองที่เคยหวนนั้น หวนนั้นไปตีว่ามีดปาดหัวควายจำได้บ่
โอ
โอ้
มองหันมองหันอ้อกซี่หนึ่งกันน่ะ
อืม
อืม
มองหันปาดหัวควายเขาตีเป็นหยังบุตีว่า อ่า มีดเป็นหนึ่งควายตายมันต้องเป็นศูนย์หัวนั่นตีสี่ศูนย์มันออกหนึ่งสี่นั่นหัวนั่นน่ะ
อ่า อ่า อ่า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 
นี่ละมองนี่เลยบัดนี้เฮี้ยนหลังนั่นพร้อมอยู่มองสถานีพร้อม
ครับผม
<coughs> ตรวจเด้อ
อ่า
<coughs> กูหมัดก็ยังไง เราสถานที่ของเฮี้ยนของนั้นพร้อม
ค่ะ
เราจะจะแม่นย้ำอีกเด้บัดนี้ลักษณะผู้ฝันมานี่คือเพิ่นจะมาใส่แบบงวดนี้ผู้ว่า
ครับผม
อืม
คันแตกกระทือแตกบนแตกล่างอยู่กันผู้ติดตามมันเลยอืมแต่ว่าอาจจะว่าเป็นหลายคู่กับบ่บ่นั่นเนาะ
ค่ะ
ครับผมโอ้แหวงโอ้แหวงครัว
อ่าแต่ว่ามันก็ดีแต่ว่าตัวนี้ก็ซ้ำคู่เดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือจังว่ามีเลขสองตัวนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้กับตัวนี้มันอันเดียวกันแม่นบ่ล่ะนี่
ครับ
ค่ะ
ไอ้บัดนี้ มันเป็นจังซี่บัดนี้สามคนลงมาลงมาจากรถบัดนี้
อ่า
สามคนลงมา
สามคน
เออสามคนลงมาแต่ว่ารถมันเป็นคือกลับขับขับเกี่ยวจังไหนมันขับจังอย่างนั้นมันเกี่ยวเกี่ยวบิดเขา ในนิมิตฝันนั่นเด้มันเกี่ยวบิดเขาบิดเขาเรา
ค่ะ
อ่าเป็นผ่าหรือเป็นหยังเป็นคือจังผงผุยนั่นล่ะหัดข้อผู้นั้นบัดนี้ หัดหัดเกี่ยวเขาเกี่ยวเขาว่ามันเล่าตายแล้วนะสามคน
อืม
มีพอไส้สามคนอยู่น้ำกัน
ผู้ชายสาม
อืมตีเอาตีซอยกันให้
ครับผม
เอฟซีมันตีซอยน้ำเดียวมินตีซอยน้ำพอลักษณะผู้ฝันนี่มันจะแม่นนะแล้วก็ให้ตีให้มันแม่นเพราะว่า ก็คือจังหวัดต้มยุ่งนี่แหละก็ตียังไงอันนี้คือกันพอใช้สามคน
อืม
อ่า
ผู้ชายสาม
เดี๋ยวมีกันก็จะเสียกของปุ๋ยทั้งนั้นเกี่ยวรถรถหันเกี่ยวเขานะมันขับเป็นเรื่องนี้คือมันมันหันเขานะ มันหันเขาอยู่ตั้งกันสามคนนั่นแหละหันเขา งวดนั้นก็งวดนั้นก็อยู่หม่องนี้ล่ะมีดปาดหัวกล้วยนั่นน่ะ
อืม
อืม
นั่นล่ะหม่องเดียวกันนี่ล่ะ หันเขามันหันเขาผู้ชายสามคนมามันมันตายบัดนี้จมจมออกมานะเขาเจ้าจมออกมาจมออกมานอนเบิ่งเอามันก็คือหันเขาของที่เจ้าของเดียวเบิ่งนะ
ครับ
โอ้มันตายแล้วตัวนี้มันตายบ่บายมันเขาเจ้าก็เลยมา พือเนาะมันหันออกน่ะ
อ่า
พือหันออกจากโตแกนน่ะ
ครับผม
หันออกพือแนวลัดพ่อน่ะรถมันมันเฮ็ดไปยังไงมันหมุนเลยนะหมุนแล้วตัวคนมันเกี่ยวเส้นกับอ่าเป็นผ้าทงผุยน่ะนะเกี่ยวเขาหันกับตัวคนมันก็ไว้ว่ามันตายแล้วเนาะเนี่ยอันนั้นหันแม่คนเลยโจมออกมา
อ่า ครับผม อ่าอ่า
อืม
โจมออกมาก็เลยแกะออกบ่ตาย
อืม
คันแม่นตายเสียวศูนย์ซะอยู่ นี่มันบ่ตาย แต่ว่าเกี่ยวมันเกี่ยวนะมันเกี่ยวกับทงผุยนะรถรถจังไหนยังหมุนไหมมันหมุนแล้วมันไม่เกี่ยวมันมันสิมีส่วนเสียงนะเกี่ยวกับตัวเราว่ามันตายโจมออกมาบัดว่าเมื่ออย่างนี้ออกมาบ่ตายเว้ย
อืม ไม่ตาย อืม
<coughs> บัดนี้ปู่ก็เลยตีตีจังซี่เด้อบัดนี้
อ่าอืม
ครับผม
สามคนกับสามอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
พอไส้นี่มันสีน้ำหาเด้ให้ เอฟซี
อ่า
ตีซอยกันน้ำแต่
ครับผม
อืม
ว่านี่นี่คือความคิดปู่เนาะ
ค่ะ
ครับ
พอไส้สามคนกับสามอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
สายสาม
พอไส้น้ำหา
อืม
ครับ
อันอันมันบ่ตายเนี่ยคันมันตายปู่ที่ว่า
ศูนย์
อ่า
ศูนย์แต่ว่ามันนี่มันบ่ตายมันนี่
อ่า
มันเกี่ยวเกี่ยวนี่ปู่ว่ามันต้องเป็นตัวกอเกี่ยวนี่มันที่หันเข่านะเกี่ยวนี่มันกี่เก่าเด้
อืม
อืม
นี่ล่ะปู่จะตีจังซี่นะ คันว่าท่านก็ต้องเป็นอ่าสาม ห้าเก้าหรือสามเก้าห้านี่ล่ะ
สามเก้าห้า
เออ
อืม
นี่ล่ะความฝันปู่วันต่อไปปู่จะตีจังซี่นะ
อืม
ครับ
อันนี้คือปู่ตีเอาเขียนลงอีกตัวหนึ่งเลยเขียนนี่ล่ะ เขียนลงอีกตัวหนึ่ง
มันก็เป็นหัวหันขึ้นพอดีตัวนี้
เออแต่ว่ามันพอไส้สามคนแต่ว่าเกี่ยวนี่แต่ว่ากันเขาต้อง
อืม
อาจจะเป็น หรือที่เก้า ห้าสามหรือที่เก้าสามห้าไปนี่ล่ะวันต่อไป
ครับผม
เออ ไอไอไอเอฟเอฟที่ตีน้ำก็ได้เพราะว่าเที่ยวตัวใดขึ้นก้อนก็ได้เอาให้ตีอีกตีก้อนก็ได้
เอาเก้าก่อน
เก่าบ่ไหม
อืมเที่ยวตัวใดเออ
ไปเก้าเก้าห้าสาม
แต่ว่าอยู่ในเลขสามตัวนี่ล่ะวันต่อไปอืม
ครับผม
เก่ามันมาข้างหน้าบ่
อ่า
เออนั่นแหละ
ก็มากเป็นสั้น
อ้าว
ขันเท่าตีกลับก็สิเป็น
อืม
สามห้าเก้าแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
อืม
เออ
แต่อยู่ในสามตัวสับวางเอา
เออในสามตัวนี่ล่ะเออ
สับเอาพวกเกี่ยวเด้
มันเกี่ยวเด้เออเกี่ยวเขาจะตีตีไปทางไหนแม่นบ่ล่ะ
เกี่ยวไปบ่ได้ ครับผม
มันเกี่ยวเกี่ยวนี่คือกอเก้าอยู่แล้วนะ
อ่า วัดเกี่ยวจะหมุนตลบก็ได้
นี่ล่ะ หมุนหมุนว่ามันตายแล้วนะโจมออก้มาก็ว่ามันตายแล้วเอาตายแล้วตัวนี่ป้าตัวมันเกี่ยวเขาคักเขา
โอ อืม
อืม
แน่แค่นั้นนะ
เอา
ว่ามันตายแล้วนะ
อืม
เออ
<laughs>
ว่ามันตายแต่ว่าให้ตาย
เออเออแต่แต่บัดมาพึ่
เออเออ
หันใจอยู่
ยออกมานี่ เออ
ว่าการเกี่ยววนนี่เสีย
แมน
ก็เป็นไปได้เนาะ
อ่า
รถจังไหนยังหมุนแม่อันตีอันหมุนอันถงปุ๋ยมันมีเสียงเนาะเกี่ยวเขาคนน่ะนะ
ค่ะ
เกี่ยวเขาคนมันนี่มันเลยโจมออกมานะ
ครับผม
ว่ามันตายแล้วว่ามันตายบ่หันใจเลยเด้
อืม
บัดนี้มาเมื่อยออกจังไหนยังฟื้นเว้ย
อืม
โอ
เออ
นี่ล่ะปู่ก็เลยว่าบ่มีศูนย์นะ
้
อ่าบ่ตายไปติ
บ่ตายไหมกันตายนี่คือว่าเนี่ยต้องเก้าห้าศูนย์ไปจังซี่นะ
โอ้ โอ
โอ้
้
อันนี้บ่ตายเพราะว่าสามกับสามอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
อันเกี่ยวนี่มันเป็นตัวมลัดเพราะอาจมันสิขึ้นก้อนแม่นบ่
อืม
นี่ล่ะก็เลยว่า
อืม
เกี่ยวเก้า
อืมเกี่ยวนี่มันเก่านี่มันเกี่ยวเนี่ยมันถุงปุ๋ยหมุนนะ
อืม อืม ครับผม
อืมมันเกี่ยว
อืม
ขันแม่นถุงปุ๋ยพื้นนี่มันจะเป็นศูนย์เนี่ยปู่ฝันจะเก่า
โอ้ครับ
อืม
ถุงปุ๋ยเออขันมันพื้นนะแต่
ค่ะ
ครับผม
ว่า ขันแม่นมันตายก็ต้องเป็นศูนย์น่ะนะ
ค่ะ
แต่ว่าคิดว่าศูนย์เออมันบ่ตายบัดนี้นะ
เออมันบ่ตาย อ่า เอาครับ
นี่ล่ะ
พิจารณาเมืองพี่น้อง
นี่ล่ะเพราะว่าฝันฝันที่มี
ครับผม
อ่าเป็นสามตอน
ครับผม
ตอนแรกเห็นพระครู่นี่บ่บ่เป็นตัวเลขก็ตีเอาอายุเพิ่นเนาะ
สี่แปด
ครับ
อ่าตอนสองนี่ก็ ตอนสองนี่ก็มาฝันเห็นหลานสาวนางรถไปกับผู้บ่าว
ครับ
ค่ะ
อ๋อนี่ล่ะ ก็นึกว่านิมิตมองที่มองแต่ละมองนี่ ฝันเห็นแต่มองศักดิ์สิทธิ์เลย
อืม
มองนี่ก็นาโบสถ์ มองหันก็นาสิม
ครับ
อืม
แล้วก็มองเกี่ยวกันมองเกี่ยวกันนี่ก็แม่นมากๆเลยมองผู้ฝันนั่นงวดนั้น
อืม
มองนี่จะเข้าแล้วสามเที่ยวเลขเลขเข้านะมองมองที่ฝันว่าเนี่ยมองนี่
อืม
ฝันงวดแรกนี่ มันเข้าตัวใดบุโดนแล้วแต่ว่างวดที่สองมาฝันมามีดปาดหัวข้วยน่ะงวดนั้น
ค่ะ
จำได้
ครับ
อืม
งวดนั้นว่ามีดเป็นหนึ่งข้วยตายมันต้องเป็นศูนย์มันออกหนึ่งสี่งวดนั้น
เออกล้วย
ตีผิดตีผิดงวดนั้นตีผิด
กล้วยกล้วยสี่ขาพอดีเจ้
แต่ว่างวดนี้จักตีผิดตีถือแต่ว่าให้เก็บที่หมุนเอาเด้อ
อ่า
อาจจะพอว่ามันหมุนนี่
ครับผมเกี่ยวหมุน
อาจจะหมุนมาถือเออกันว่าท่านเขาก็เล็กหกประตูเนาะ
ครับ
อาจจะปูนั่นมาถือก็เล่นหกประตูไว้เด้อ
อื
ตัวตัวนี้วันต่อไป
ม
เนี่ยเนี่ยตัวเนี่ยตัวตัวล่าสุดเนี่ยมันขึ้นเนี่ย
ครับผม
นี่แหละ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็มีตัวนี้ละได้เวลาบ่
อืมค่ะปูค่ะ
ครับผม
เอา ให้กดไลค์กดแชร์ทั้งช่องน้ำเลือดนี่ก็ได้แหงยุกไก่
ค่ะ
อ่า
ค่าน้ำมันมากก็ได้แหงเป็นไก่เนี่ยก็ได้
อ่า
กดไลค์กดแชร์เพราะให้มีกำลังใจน้ำเนี่ย
ครับผม
เออของหมายแห้ง
ครับ
อ่าอีหยังก็ล่ะ หมายแห้งมวลซืนของ
มวนซืนครับ
มัวเซ
เกียบ
หนึ่งหกขาครับปู
เกียวเกียบหกขาเนาะเกียบหกโอ้
ค่ะปู โอ้มัน
วังเนี่ยจังบ่มาหกขาก็ได้เออเออ
<laughs> อ่า
ก็ที่ได้ว่าเอาตบยุ่งไว้น้ำเนี่ย
เออ
เออแตกคักแตกแน่บ่ได้ตั้งมือสุดท้ายก็มาฟันยังตู้ไว้เห็นลงตู้มันก็หาหนึ่งเก้านะซั่นดอก
อืม
มาทั้งบนทั้งล่างวันนี้แม่มือสุดท้ายก็บ่โทรมาหาปู่เด้ปู่ก็สิให้อัน
เออ เออ
แต่เก่ากับหมาเฮงนี่โทรมาหากันมันสิแม่นล้วนนะ
เออ
เอาโค้งสุดท้ายนี่คันแม่นปู่เอานี่แตกทั้งบนทั้งล่างเด้
อื
อืม
ม
ทั้งเห็นเจ้าอาวาสแล้วก็ทั้งมาตบยุ่งนี่ นี่ล่ะ ก็ถือว่าหลุดไปเอาหัวนี่เนาะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีครับปูค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเอาให้มีส่วงมีหมันทั้งเอฟซีเอฟมินเด้อ
ครับผม
เอาเอาเอาให้มีส่วงมีหมันเอาเจริญพร
โอ้ ค่ะค่ะ
สาธุสาธุน้องกันครับผม
เขียนให้ผู้นับตัวนี้
เขียนเพิ่ม